กับสบายดีพี่น้อง บ่าวไก่บ่สบายพี่น้องเอ้ย ย่าเพิ่นขึ้นมาเยี่ยม
ไผ
กับบ่าวสิงห์
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มาเยี่ยมลูก
ไปเพิ่นฮู้บ่เนาะ อ้ายเพิ่นก็แม่เฒ่าจ้างมาแล้ว 2 บาทโต
<laughs>
บ่าวแว่น่ะ
จ้างนะ
จ้างเลิก สอย 2 บาท
เลิกกิน
เออ
เลิกอยู่
เลิก
เออ
โอ้โห
หาดีได้
เลิกแล้ว
ดีแล้ว
บ่ร้อย
ได้ค้าง 2 บาท
บ่
ต่อไปอาจจะได้
บ่ได้ดอก ว่าเพิ่นสิปลูกเฮือนให้ลูกสาวเพิ่นอยู่ เออ ให้นางนุ่นเด้
ไปหาล้างถ้วยก่อนพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยกับน้องสาวก่อนพี่น้อง โอ้ สามีก็เปิดเพลงแดนแท้ เนี่ยเฮือนพี่น้องเอ้ย สภาพบรรยากาศสิประมาณนี้แหละพี่น้อง มีเจ๊แมว เจ๊เมืองพี่น้อง
เอาใส่ตักอันนี้โลด มันจึงบ่ยาก ไฟเฮานี่
แยกย้ายถ้วยอยู่พี่น้องเอ้ย มากินเหลือพี่น้อง ถิ่ม
คนมา คนมาให้กูนั่น
ถิ่ม ถิ่มพี่น้อง
แล้วสิสั้นซะนี่
ข้าวปุ้น
ล้างความหมายของกูน่ะ ล้างให้มันแล้วก่อน ความหมายของกูน่ะ
แม่เฒ่าเป็นวิน แม่เฒ่าเป็นวินพี่น้อง แม่เฒ่าเป็นวินแหละ เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
มา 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 แม่นละว่าเบิ่งถ้วยกองอยู่ล่างมันนี่แหละ
ได้เอื้อเอื้อมาแล้วสิละ
ผู้หนึ่งล่างผู้หนึ่งเนี่ย
เอื้อเอื้อมาละ
ว้า กำลัง
จ้า
แยกย้ายถ้วยอยู่พี่น้องเอ้ย
เนี่ย ก็ผิดกันมาตรงกาแฟนี่ ตำใส่ขีดตำหักใส่หัก ของหัก
อุ้ย สองถ้วยพี่น้อง หลายกว่านี้อีกเด้อพี่น้อง ล้างไปนั่นเลย ตัวนี้เป็นตัวล้างแล้วพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นอาหารเหลือพี่น้อง ถิ่มหมดเลย อาหารเหลือ อาหารเหลือพวกนี้ เน่าหมดพี่น้อง สภาพบรรยากาศพี่น้อง เมื่อยพี่น้องเอ้ย เป็นวินแต่เรื่องกะ เด็กน้อยสุพรรณดิน เต้นเต้นพี่น้อง สามัคคีกันล้างพี่น้องเอ้ย
เด้นี่ ข้าวเหลือ ข้าวบ่ทันได้กิน
เอาให้หมาบ่
บ่ ข้าวบ่ทันได้กินนี่ได
แม่น หลายคนก็ว่าบ่มีข้าวว่ะ
ข้าวบ่ทันได้กินนี่
ข้าวเพิ่นเสิร์ฟช้าไปหน่อยนึง แต่ก็เสิร์ฟคือเก่ายังมีพี่น้องเอ้ย
มันบ่กินก็
เป็นแนวกินเหลือนี่
มันบ่แม่นมันเหลือเด้ บ่ทันได้กินข้าว
บ่นี่นะ
ข้าวบ่ทันได้กินยังเต็มแอกอยู่
เอาไว้ให้หมาเนาะ บ่
บ่ทันได้กินจักอยู่
เป็นอะไร บ่ สุดความสามารถเจ้าแหละ เออ ว่าซั่น <laughs> งึกแล้วพี่น้อง ลานเตะบานพี่น้อง อ้วนเฮา หาล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยกันพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใด สภาพ
ในเบิ่งในแจตู้เย็นเท่านั้นมันมี
สภาพถ้วยมาสภาพนี่บ่แม่น 10 เทื่อแล้วบ่พี่น้อง ล้างไปหลายๆส่วนเลยพี่น้องเอ้ย เรื่องสภาพถ้วยพี่น้องเอ้ย บ่ไหวบ่ไหวพี่น้อง แล้วไปส่วนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังอีก
มีตัวใหญ่แล้วก็ตัวกลาง
ถ้วยมาแบบนี้ประมาณเกือบ 10 เทื่อเลยพี่น้องเอ้ย
ก็ไล่ ถ้าไล่เบิ่งของลาวแล้ว ของมันบ่พอก็เอาใส่ลาว
ตามไป เด้อ พ่อบักครบเด้อ คันพ่อบักอองมาส่งสิเหงื่อออกแฮง
เงินเฮามี 108
หืม
เออ เงินเฮามี 208
ป้า คือรวยแท้นะ บ่ คือรวยแท้เธอ เป็นไดบ่าวไก่
เอายืมเด้อ
เป็นอะไรเฮ้ย ไคแน่ละบ่
มันโล่งๆ ในท้อง ในท้อง ในท้องนั่น
อยากข้าวจ้า กินข้าวเปียกมั้งครับเนี่ย
กินบ่ได้ ข้าว กินบ่ลง
เดี๋ยวสิมาป้อนข้าวเปียกอีก
ผม
ป้อนอยู่มืดมือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เออ เฮ็ดนมปะ
อันนี้สิเมือบ่หรือสินอน
นอน นอน
อ๋อ ไปมีพาน้องแบงไปอาบน้ำเด้อลูกเด้อ ไปแม่ เอาเครื่องให้น้องแม่
เขาได้จ้ะ
อาบมาแล้วเนาะ ไปไว้
ก็ดีหล่อเนาะ ก็ดีก็ดี แต่งตัว
มันแบบมันมีราศีเนาะ ราศีจับ ราศีจับหล่อ อุ้ย พ่อแม่เราก็งาม ไอ้มี่เราก็บ่ได้ ไอ้มี่เราก็คนงาม แต่ได้มาไอ้มี่
มันโล่งๆ ในท้องนี่พี่น้อง ว่าน้องไม่ได้อาบน้ำ ลูกจะบ่เป็นตัวเองบ่ บ่เป็นตัวเองบ่ โอ้ย พ่ออย่าไปยิ่งในเมนกินเจ้านะ นมนี่มีนมนี่
ล้างถ้วยแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อยจนเกือบตายพี่น้องเอ้ย ล้างซองเอ้ยน้องพี่น้อง อันน้องไผ่ น้องสาว แล้วก็ดาวเรือง สามคนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งส่งดาวเฮืองในตอนนี้เนาะ
ไปอาบน้ำไว้ไว้เห็นมาเข่งมาขับยังงงเหยียบหมุนตีกันไว้ไว้
ขอบใจหลายๆมื้ออื่นดาวเรืองก็ลงหานขายเครื่องเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
หมดเงินแหละมื้ออื่นก็ลงไปหาเงินพี่น้อง
อาบอยู่ใช้
เศร้า
เอออาบแต่เช้าอาบไหมเนาะ
แบงอาบน้ำไหมลูกได้เอาเครื่องนะ เอาเครื่องไว้ลูกไว้ เอานมอันนี้ยังบ่ลูก แม่ว่าเมิดเลย
อืม
กินบ่เฮ้ยกินข้าวเนาะกำลังต้มข้าวเปียกให้แซ่บกว่าตอนเพชรนี่ได้ ต้มใส่อันสิ้นงัวแล้วก็ใส่ผักให้ ใส่ผักน้ำกินมันจะมีแห้ง บ่าวไก่ก็ยังอาการดีขึ้นหน่อยหนึ่งใส่สโลมแล้วก็ซักยาพี่น้องเอ้ยแล้วก็กินยา ครบสุดเลยสันนำบ่เศร้าพี่น้อง
อ่ะกดหน่อย
สักก้นเจ็บอยู่
เจ็บ
เจ็บแห้งบ่เฮ้ย เจ็บแห้งเยอะ
เจ็บตอนเสียงมันโอ้
นิ่งเลยแล้วเนาะ อีตนพี่น้องเอ้ยศอกเมื่อคืนนี่พี่น้อง ย่างบ่ได้ล้มเป็นวิน
โน่นวิ่นเลย ถ้าที่บุกเจ้าเจ้ารับสนิท
จะหาบอลกองเพื่อนนะ
โบ่นะ
หาบอล
พี่มาตู
คือหูว่าพอหากห้าวเครื่องเพื่อนกินอิ่มได้ข่าวนะกินอีกบ่แม่สิป้อนอีกแม่เฮ็ดข้าวเปียกเม็ดให้พ่อกินบ่
กินก็
บ่ เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อสำหรับคนที่คิดดีก็ขอให้ได้ดีเนาะ กราบสบายดี